นะคะสำหรับตัวเล็ก แต่สำหรับตัวใหญ่ที่พี่เคทีซื้อนะคะ มีสีเป็นสี silver สีสว่างสีนี้สีเดียวเลย ประกัน 3 ปีค่ะนะคะ แต่สำหรับตัวเล็ก 1.7 คิวที่คุณปุ๋ยถามนะ วันนี้ราคา 2,200 ประกัน 3 ปีแต่มี 3 สีนะคะ มี 3 สีให้เลือกเลย จริงส่งไวด้วยนะ ใครกดซื้อ Vertex เนี่ยเก็บเงินปลายทางได้ แต่มีค่าส่งนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปจ่ายตังค์หน้าบ้านแล้วก็ส่งเร็วค่ะ 3 วันได้ของแล้วนะ จริงส่งเร็วของพร้อมส่งเลย สีขาวสีทุกสีอะราคาเท่ากันหมดนะคะ สีขาวขายดี ซ่อมมีอะไรมีค่ะมีค่ะลูกค้าขาอันดับแรกให้เพื่อนๆติดต่อช่องพูดคุยนะ สมมุติว่าซื้อจาก Vertex ใช่ไหมคะ มันจะมีแบบคำสั่งซื้อล่าสุดของฉัน แล้วเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บ หรือจะมากดกับแอร์ก็ได้นะ หรือจะกดจากตัวเองก็ได้นะคะ กดเข้าไปช่องพูดคุยแจ้งช่องพูดคุยก่อนเลยอันดับแรกนะคะ แล้วเขาก็จะมีใบรับประกันให้นะลูกค้าตัว Vertex นะคะ เราซื้อจาก Vertex Thailand เลยนะ เราซื้อจากตัวสินค้ามอผู้ผลิตเลยนะคะ Vertex Thailand เพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ผ่านซัพพลายเออร์ใดๆ คุณปุ๋ยอันนี้ราคาโปรแล้วนะคะ โปรแล้วนะตัวเองลดนะคะ อันนี้ถือว่าลดแล้วนะ คะ ตัว 2,200 เนี่ยค่ะ จ่ายปลายทางได้ด้วยลองดูนะถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบของ Vertex ประกัน 3 ปี เย็นเจี๊ยบประหยัดไฟ แต่ถ้าชอบ tcl เอาตรงๆ คือ tcl จะเสียค่าไฟแพงกว่านิดนึงทุกคน แต่เขาประกันยาวนะคะ tcl เนี่ยจะ <laughs> จริงจะเป็นรุ่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ้า Vertex อะค่ะประหยัดไฟกว่าเยอะ tcl จะประหยัดไฟน้อยกว่า แต่ว่าเขาประกันยาวกว่า นะ ก็ลองดูนะคะ คือคำว่าประกันยาวกว่าเนี่ยเฉพาะไอ้นี้นะทุกคน เฉพาะคอมเพรสเซอร์นะคะ คอมเพรสเซอร์เขาประกัน 10 ปี แต่อะไหล่ทั่วไปก็ 3 ปีเช่นเดียวกันสำหรับ Vertex ก็ประกัน 3 ปีทุกแบบเลย หมายความว่า ถ้าอะไรเสียก็แล้วแต่เขาดูแลหลังการขายให้ 3 ปีเต็มๆ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าช่าง ไม่ต้องเสียค่าอะไหล่ใดๆทั้งสิ้น ใน 3 ปีเลยทุกคนนะคะ หมายถึง Vertex นะ หมายถึง Vertex นะคะ ใครจะรับตู้เย็น Vertex รับประกัน 3 ปีทุกรุ่นทุกขนาดเลยทุกคนเก็บปลายทางได้แต่มีค่าส่งนะคะเพื่อนๆในสำหรับ tcl ไม่มีค่าส่งแต่ไม่มีปลายทาง ในการรับประกันนะประกัน 3 ปีคืออะไหล่ทั่วไป แต่ถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์ ยืดเวลาประกันให้ถึง 10 ปีค่ะ นะคะ tcl จะมีรุ่นเดียวนะคะลูกค้าเอ้ยมีสีเดียวนะพูดผิดมีสีเดียวนะคะเพื่อนๆสีเทา 1.7 คิว ขนาดใกล้ขนาดเท่ากันนะคะ แต่ว่าการดีไซน์เขาจะต่างกันลองดูเลือกเอา อันนี้ tcl นะเพื่อนๆ ตัวที่แอร์ปักหมุดไว้เป็น Vertec นะคะ ราคาใกล้เคียงกันเลยทุกคนราคาไม่ต่างกันเลย แต่ Vertec เขามีลูกเล่นคือมีหลายสี อันนี้คือดีไซน์ของ Vertec นะคะ กี่กิโล ยกได้ตัวเองแม่แอ้ก็ยกเองพี่ก็ยกเองลูกแต่ว่าจริงๆแล้วหนูให้เขายกขึ้นไปถึงข้างบนได้เลยนะวันที่เขาไปส่งอะค่ะวันที่เขาไปส่งนะคะเวลาเขาจะมาส่งเขาจะโทรมาหาเราก่อน1วันโทรมานัดเราก่อน1วันถ้าลูกค้าไม่สะดวกสามารถเลื่อนออกได้แต่เลื่อนเข้าไม่ได้นะนึกออกไหมคะทีนี้พอเขามาถึงปุ๊บอะหนูไม่ต้องยกเองหนูก็ให้เขาพี่ช่วยขึ้นไปถึงชั้น2เลยค่ะให้เขายกไปถึงชั้น2ให้เลยไม่มีปัญหายกได้เขาบอกเขาได้นะคะบอกคนส่งได้เลยนะ เลือกเอานะคะถ้าอยากจ่ายเลยแล้วรอรับของเฉยๆนะก็เอา tcl แต่ถ้าเกิดว่าอยากจ่ายหน้าบ้าน สมมติว่าอยากเห็นของก่อนแล้วค่อยจ่ายนะคะก็เอา Vertec ได้เลย แต่ Vertec มีค่าส่งค่ะลูกค้ามันก็จะบวกค่าส่งอีก200กว่าบาท ประกันเนี่ยประกันอะไหล่ทั่วไปอยู่ที่3ปีทั้งคู่เลยแต่ tcl เขายืดประกันของมอเตอร์ให้ถึง10ปี นะคะ ของ Vertec จะประกันทุกอย่างเลยค่ะอยู่ที่3ปีหลังจาก3ปีเราเสียค่าช่างเสียค่า อะไรนะอะไหล่ นะคะแบบนั้นแต่ถ้าเป็น tcl เนี่ยหลังจาก3ปีถ้าของเสียมอเตอร์นะทุกคนภายใน10ปีไม่ต้องเสียค่าอะไหล่ไม่ต้องเสียค่าช่างนะคะ แต่เฉพาะมอเตอร์นะ ต้องย้ำหมายถึงว่าต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังแบบละเอียดนะคะ แต่ว่าสินค้าไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกจาก tcl หรือว่าจาก Vertec นะเป็นของสินค้าผู้ผลิตเลยนะคะไม่ผ่านซัพพลายเออร์